ผีที่คนพม่ารู้จักแต่คนไทยอาจจะไม่ทราบ สวัสดีครับท่านผู้ชม ผู้เล่าขอนำท่านผู้ชมมาดูว่า เพื่อนบ้านเรามีผีอะไรกันบ้างที่ถูกกล่าวขานและเป็นที่รู้จักกันในวงกว้างจนมาถึงทุกวันนี้เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา ตามมาเลยครับ ผีพระ ในภาษาพม่าเรียกว่าโพงจีตะแย บางคนอาจจะไม่ได้ออกเสียงแบบนี้หรือสำเนียงอาจจะไม่ตรงเป๊ะเสียทีเดียวแต่เชื่อเถอะว่ากำลังพูดถึงสิ่งเดียวกันอยู่ คำว่าโพงจี ภาษาพม่าแปลว่าพระสงฆ์ ตะเยแปลว่าผี รวมกันเข้าก็ตรงตัวเนาะอาจจะกลับด้านบ้างก็คงไม่เป็นไรเพื่อความเข้าใจเนาะ ผีชนิดแรกนี้ ไม่กล่าวถึงไม่ได้เลย ว่ากันว่าคาถาปราบผีใดๆก็สะกดไม่ได้นะอันนี้ขอยึดแนวทางความเชื่อของท้องถิ่นเป็นหลักเชื่อกันว่าผีพระมีอิทธิอาถรรพ์แรง เนื่องจากเคยเป็นผู้คงในศีลกินในธรรมมาก่อนพอกลายเป็นผีไปแล้วยากแก่การควบคุมหรือยากแก่การถูกสะกดคาถากันผีคาถาปราบผีบทไหนๆก็อาจจะกลายเป็นของเล่นไปเลยเมื่อเจอเข้ากับ โพงจีตะแย่ แต่ผู้เล่าก็เชื่อว่ายังไงเสียจะต้องมีหมอผีผู้ที่เก่งฉกาจสามารถข้ามขีดจำกัดตรงนั้นไปได้แน่นอนนะครับ อันนี้คือคิดว่าน่าจะมีคนที่เก่งสามารถปราบได้อยู่แล้วไม่เช่นนั้นก็คนเป็นก็คงขวัญผวากันไม่ยอมจบยอมสิ้นนะครับแต่ในสังคมของเขาเขาจะแยกแยะนะว่า ผีร้ายกับผีดีถ้าผีดีนี่เป็นลักษณะของเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นเหมือนเสมือนไม่ต่างจากเทวดาอีกภพภูมิหนึ่งเนี่ยอันนี้ต้องแยกแยะกันก่อนนะครับ ผีต่อมาคือผีมะแพวะ หรือบางคนจะออกเสียงว่ามะเพวะ มะเพวะ นะอันนี้ก็ ก็แล้วแต่สำเนียงนะครับเราไปคุยภาษาบ้านเขาอาจจะไม่ตรงอาจจะไม่เป๊ะสักทีเดียวก็ต้องขออภัยกันนะครับ ชาวพม่าเชื่อว่ามะเพวะ หากดึกสงัด ค่ำคืนไหนมีลมพัดจะมีดวงวิญญาณของผีสาวผมยาวสลวยในชุดสีเหลืองมาพร้อมกับโลงศพผุๆและมาหยุดอยู่ที่หน้าบ้านใครบ้านหลังนั้นก็จะมีคนตายในเวลาถัดไปเพียงไม่นาน ความเชื่อหนึ่งที่เคยเกิดขึ้นเกี่ยวกับผีมะแพหว่า คนพม่าบางชุมชนมีความเชื่อว่าหากเขียนป้ายเอาไว้หน้าบ้านว่าเนื้อเด็กมีรสขมเนื้อสุนัขมีรสหวานเป็นถ้อยคำสั้นๆที่เขาจะเขียนเอาไว้แล้วก็แปะเอาไว้ที่หน้าบ้านถ้ามีป้ายแบบนี้แล้วลูกๆหลานๆบ้านนั้นก็จะรอดพ้นจากความตายอันเนื่องมาจากอาถรรพ์ของผีมะแพหว่านี้ได้นะ อันนี้เป็นความเชื่อแล้วก็เป็นวิธีแก้ของ ชนท้องถิ่นนั้นๆอาจจะไม่ใช้วิธีเดียวกันเสียทั้งหมดทุกชุมชนอันนี้ก็เป็นไปได้นะครับ สาเหตุของความเชื่อนี้เกิดจากคำเล่าลือต่อกันมาว่าผู้มีญาณสูงส่งของท้องถิ่นนั้นๆสัมผัสได้ว่าผีสาวต้องการกินเนื้อเด็ก ผู้ทรงศีลท่านนั้นก็เลยแนะนำให้ผีสาวว่าควรเลือกกินเนื้อสุนัขแทนจะดีกว่า นับแต่นั้นมาชาวบ้านก็เลยยึดแนวความเชื่อนำป้ายมาเขียนว่าเนื้อเด็กมีรสขมเนื้อสุนัขมีรสหวาน เพื่อปกป้องลูกๆหลานๆของตัวเองตามความเชื่อที่เล่าสืบต่อกันมาถ้ามองไปแล้วก็คล้ายๆเรื่องผีแม่ม่ายบ้านเรานะครับพอบางชุมชนเขาก็จะมีการ แขวนเสื้อแดงแขวนประหลัดขิกแล้วก็เขียนป้ายบอกเอาไว้ว่าบ้านนี้ไม่ใช่ผู้ชายนะ บางท้องถิ่นเขาก็จะให้ผู้ชายทาเล็บแดงอันนี้ก็เป็นความเชื่อนะครับ ผีมะแพหว่ามาจากไหน ตำนานเล่าว่าผีมะแพหว่าถูกพี่ชายร่วมสายเลือดของตัวเองฆ่าตายด้วยความเข้าใจผิดและดวงวิญญาณของเธอกลายเป็นผีเร่ร่อนจึงไปขอพึ่งพิงใบบุญผู้ทรงศีลในท้องถิ่นนั้นๆผู้มีญาณวิเศษท่านนั้นก็เลยอนุญาตให้ดวงวิญญาณของมะแพหว่าสิงสถิตอยู่ที่สุสาน บางตำนานก็กล่าวว่าผีสาวมะแพหว่าได้รับมอบหมายให้เป็นผู้พิทักษ์สุสานตามพระประสงค์ของผู้สืบราชบัลลังก์นับแต่โบราณนานมาแล้ว ก็คือความเชื่ออาจจะเริ่มจากเรื่องเล่าที่แตกต่างกันไปบ้างเรื่องราวก็ยังรวมๆเป็นเนื้อเดียวกันอยู่ อาจจะคลาดเคลื่อนไปในบางส่วนก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติ ผีม้วนเสื่อ หรือพญาเลตแย ถ้าผู้เล่าออกเสียงผิดก็ต้องขออภัยเจ้าของภาษาด้วยนะครับเพี้ยนไปบ้างก็หวังว่าท่านผู้ชมทุกท่านก็คงจะให้อภัยกันนะครับ ผีม้วนเสื่อหรือพญาเลตแยนี้ ต้นกำเนิดความเชื่อเด็กหญิงชนพื้นเมืองนำเสื่อมาม้วนเป็นตุ๊กตาสวมใส่เสื้อผ้านะแล้วก็เหมือนกับว่า แต่งองค์ทรงเครื่อง ทำให้ทุกอย่าง ประดุจดังบุคคลผู้หนึ่ง แต่มีสิ่งหนึ่งที่น่ากลัวคือว่าหากบังเอิญว่ามีดวงวิญญาณเร่ร่อนพลัดหลงมาเจอหรืออาจจะมีพิธีอัญเชิญดวงวิญญาณให้มาสิงสถิตในหุ่นเพื่อต้องการสอบถามบางสิ่งบางอย่างพูดง่ายๆว่า เขาอาจจะทำมาเล่นๆแต่บังเอิญว่าดวงวิญญาณเร่ร่อนไม่มีที่อยู่ก็อาจจะสิงสถิตในหุ่นนั้นได้นะ บางบางพิธีเขาก็ทำขึ้นมาเพื่อที่ต้องการสอบถามในบางเรื่องราวที่ชาวบ้านอยากรู้อยากเห็นก็อาจจะทำเป็นพิธีอัญเชิญดวงวิญญาณนั้นให้เข้ามาสิงสถิตในหุ่น เพื่อต้องการอยากจะรู้อะไรหลายๆอย่างอันนั้นก็เป็นวิถีความเชื่อของคนท้องถิ่นเขาหลังจากนั้นเสื่อผืนนั้นก็ไม่ค่อยมีใครนำไปใช้แบบปกตินะเพราะเกรงว่าดวงวิญญาณที่เข้ามาสิงสถิตอาจจะยังไม่ยอมออกไปไหน ผีกระสือ ในพม่าก็มีผีกระสือเหมือนกันนะครับแต่ผีกระสือในภาษาพม่าจะเรียกว่าซีซาโซง ซีซาโซงถ้าผู้เล่าออกเสียงผิดหรือใช้ถ้อยคำเพี้ยนไปก็ต้องขออภัยเจ้าของภาษาเขาด้วยนะครับ มีความเชื่อว่าเป็นประเภทพวกที่สนใจร่ำเรียนเวทมนต์คาถาหรือวิชาต่างๆนะส่งผลให้ตัวเองกลายเป็นกระสือวิถีความเชื่อคล้ายๆกับบ้านเราตกกลางคืนกระสือก็จะถอดหัวกับไส้ออกไปหากินสิ่งสกปรกกลับมาเป็นคนปกติในเวลากลางวันชนพื้นเมืองในท้องถิ่นมีวิธีจัดการกับกระสือด้วยยางไม้บางชนิดเขาไม่ได้ทำพิธีเขาไม่ได้ไล่ยิงเหมือนบ้านเรานะครับ หากทราบว่าใครเป็นกระสือ เขาก็จะรอตอนที่กระสือถอดหัวออกหากินแล้วค่อยเข้าไปจัดการร่างที่นอนนิ่งอยู่ด้วยยางไม้บางชนิดนะเพื่อให้กระสือไม่สามารถต่อส่วนหัวกับลำตัวได้สำเร็จพอรวมร่างไม่ได้หากอยู่ในสภาพของกระสือจนรุ่งเช้าเมื่อเจอเข้ากับแสงพระอาทิตย์กระสือนั้นก็จะตายในที่สุดแต่ความเชื่อของพม่าที่ผู้เล่าได้เข้าไปศึกษาก็ไม่ได้ระบุว่ากระสือถ่ายทอดกันตามสายเลือดเหมือนอย่างบ้านเราไหมนั่นเขาก็ไม่ได้ระบุบอกเอาไว้นะครับ หรืออาจจะมีอยู่ แค่เขาไม่ได้กล่าวถึงหรือเปล่า อันนั้นก็ขอให้ท่านผู้ชมใช้วิจารณญาณกันด้วยนะครับ ผีขาโก่ง หรือในภาษาท้องถิ่นเรียกว่าเชกะเลงมะ ถ้าผู้เล่าออกเสียงผิดเพี้ยนไปก็ต้องขออภัยเจ้าของภาษานะครับ เล่าลือกันว่าเชกะเลงมะเนี่ยเป็นผีผู้หญิงมักจะสิงสถิตอยู่ตามห้องน้ำและคอยหลอกหลอนผู้หญิงที่ต้องการเข้าห้องน้ำยามดึกเพียงลำพังว่ากันว่าเป็นผีที่มีความอัปลักษณ์และอยากให้ผู้หญิงทุกคนเป็นลักษณะเดียวกันกับตัวเอง จึงคอยหลอกหลอนผู้หญิงโดยเฉพาะ อย่างไรก็ดี ผู้ที่เจริญแล้วเขาจะไม่ใช้ถ้อยคำเหยียดหยันผู้อื่น เพียงเพราะเชื่อว่าตนเองคิดถูก ผู้ที่มีการศึกษาเขาจะรู้กาลเทศะและมารยาทอันควรกระทำ หากท่านใดไม่เชื่อคงไม่ลำบากจนเกินไปที่จะเลื่อนผ่าน ขอขอบคุณทุกท่านที่คอยติดตามรับชมกันเสมอมา และขอให้คุณผู้ชมทุกท่านพบแต่ความโชคดีมีชัยพลานามัยสมบูรณ์พูนสุข คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง ขอบพระคุณและก็สวัสดีครับ